ไม่จมไม่หายแม่ตายละจริง เออ น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
เดี๋ยวหนูต้องใส่ฟิลเตอร์เพราะหน้าหนูไม่รอดแล้วตอนนี้
ไม่รอดก็ต้องรอด
<laughs>
เป็นไงบ้าง congratulation
ก็ ก็ดีค่ะ ก็มีทั้งแบบ happy แล้วก็มีแบบที่จะต้องปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลย ตอนนี้หนูก็แบบทำการบ้านหนักมาก ใช่ค่ะ
เหลือเวลาอีก กว่าเนาะ
เดือนนิดๆค่ะ ใช่ ตอนนี้หนูก็ลงเรียนหลายคอร์สเลยทั้งเดินทั้งภาษาการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ เต็มที่ที่สุดเลย
อืม ตื่นฟังเขาเพลง
เราต้อง featuring กันไหมคะ ก็ใจมันหลงมากมากก็เลยต้อง
ไม่ต้องค่ะ อุ๊ย
โคตรเต้นสิน้องสาวร้องเพลงอ่ะ
เออขอเป็นแดนเซอร์ ใช่ มันก็ อืมสนุกดี ไหนเราเราเรา
อืม
ส่องในอินสตาแกรมที่ที่อิงฟ้าร้องอะไรนะ
ขวัญนาคเหรอ
เออที่ที่ที่ ที่เต้นด้วยที่ทำแบบอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็
หมอลำเหรอคะ
เออเพลงนั้น
หมอลำ
ใหญ่งองใหญ่งอง
ไง่ง่อง
เริ่มเลยห้าสี่สามสอง
และพอแต่เปิดผ้าม่านกังสาวหมอลำสิบห้าโมง
มากเลยอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย
หลานถึงกับกรี๊ด
ต่อเลย ฉันชอบอ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน พี่เขาบอกว่าพี่โก้ต้องเติมเน็ตหนึ่ง
เออมันเลิศ เน็ตไม่ดีอีกแล้วเหรอ
แอบกระตุกนิดนึงค่ะ แอบกระตุกนิดนึง
อืม ตอนนี้ออกมาจากโรง
ถ้าหนูได้ ถ้าฟ้าได้ Rising Star ก็คือต้องมาเต้นหน้าฮ้านกันนะคะ
ได้ไม่ได้ก็ต้องเต้น
บอสไลท์แข่งว่ะ
ใช่ไหม
บอสไลฟ์ตัว
บอกว่าให้พี่โก้แหล่ให้ฟังหน่อย
โอ้ จอจีมาก
ได้เอาอะไรมาติด
โอ้ยจะบอกว่าตอน
พี่น้องหน้าเหมือนกันเว้ย
ตอนที่เธออยู่บนเวทีอะ ฉันหลอนมากเลยรู้ป่ะ ทำไม มันมันเหมือนกันมากเลยรู้ป่ะ
จะให้มีภาพหนึ่งที่มีคนแคปไปที่ทำท่านี้เหมือนกันเนี้ยค่ะเออหนูก็ดูว่า เออก็เหมือนว่ะ ก็เหมือนเนาะ กา กาสลองซองปีบ
แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือ หนูร้องเพราะพี่ร้องเพี้ยน
ไม่ก็แบบเราแบบเน้นเน้นม่วนเน้นจอยค่ะ สนุกเป็นการแหล่ที่หดหู่มาก
โอ้ย
ก้อย